กราบสวัสดีครับ มาพบกับผมมูลพ่ออีกแล้วนะครับผม มื้อนี้ผมก็จะมาแชร์เทคนิคการเฮ็ดฝ้ารอบนอกนะครับ การยิงโครงนะครับ ของผมมันเป็นทรงโมเดิร์นนะครับเนาะ ทรงโมเดิร์น ขั้นแรกนะครับ เมนของเฮาใส่เมนนะครับ เมนคือตัวลายตั้งนี่นะครับผม นี่ ใส่เมนลายตั้งนะครับ ความห่างบ่เกินเมตรหนึ่งนะครับ ประมาณนี้ หรือจะเอา 80 ก็ได้ ถ้าอยากได้ดีนะครับผม เพื่อตัวนี้จะบ่หย่อนนะครับ แล้วก็ตัวซอยนะครับผม ตัวซอยนะครับ หารสี่เลยนะครับผม ใส่ยาวเลย ใส่ยาวเลยครับ หารสี่เลยนะ แล้วก็ยิงแผ่นนะครับผม ปั๊บ ยิงแผ่นแล้วก็ยิงไม้มอบไปนำนะครับ นี่นะครับผม มีส่ำนี่ละ ฝ้ารอบนอก บ่มีหยังหลายนะครับ อ๋อ แล้วก็วิธีการไล่ซีลายนะครับ วิธีการคำนวณซีลายนะครับ เมตรละเส้นนะครับผม เมตรหนึ่งใส่เส้นหนึ่ง สมมุติบ้านเฮามี 100 เมตร ก็ 100 เส้น เฮาก็จั่งมาบวกซีลายอีกประมาณจักเส้น 4 เมตรต่อเส้นหนึ่งนะครับ 40 เป็น 40 ก็ใส่อีก 20 เส้น ประมาณนี้นะครับ ประมาณใส่อีก 20 เส้นก็สิประมาณ 100 กว่า แต่ว่าเฮาก็สั่งมาแค่ 100 หนึ่งก่อนขั้นแรกนะครับ เพราะว่าค่ามันขาดมันเหลือส่ำใดเฮาก็ไปซื้อมาอีกได้ง่ายๆนะครับผม ตัวนี้ครับ วิธีการคำนวณแผ่นกะ แผ่นของเฮานี่เป็นแผ่นสมาร์ทบอร์ดนะครับ ฝ้ารอบนอกนี่ผมให้ใส่สมาร์ทบอร์ดนะครับ ผมบ่แนะนำให้ใส่เป็นยิปซัมนะ เพราะว่าถ้าเฮาใส่เป็นยิปซัมมันใส่ทางนอกบ่ได้นะครับ มันบ่เหมาะสำหรับแผ่นยิปซัม หรือว่าจะเป็นแผ่นแบบฮูแบบจั่งซั้นก็ได้นะครับ แบบผมจะใส่แต่ทางหน้านะครับ แผ่นฮู แผ่นฮูจะใส่ทางหน้า แล้วก็แผ่นยิปซัมบอร์ดนี่ผมจะใส่ทางข้างนะครับ เพราะว่าด้านหน้ากับด้านหลังนี่ให้แผ่นรูนะครับ ให้อากาศระบายอากาศนะครับ ลมเข้าด้านหลังทะลุออกด้านหน้า หรือลมเข้าด้านหน้าทะลุออกด้านหลังก็แล้วแต่ แต่ว่าให้มีช่องระบายอากาศไว้เป็นดีนะครับผม หลังคาบ้านเฮาก็ มันก็จะบ่ร้อนนะครับผมเนาะ โอเค คิดว่าน่าจะส่ำนี่ล่ะ แต่ว่าผมแนะนำให้เป็นแผ่น 60 นะครับ เพราะว่าผมเฮ็ดคนเดียว ทีนี้ผมเฮ็ดคนเดียวก็เฮ็ดได้อยู่นะครับ ฝ้ารอบนอก ยิงไม้มอบไปนำเลย แล้วก็ตั้งหลังร้านไปนำ ยิงไม้มอบไปนำ ยิงแผ่น ยิงอันซีลายไปนำ จบเลยนะครับผม กะบ่ยากดอกเนาะ ผมว่า กะมีส่ำนี่ล่ะ ฝ้ารอบนอกบ่ยากเลย โอเค คลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ หรือว่าผู้ใดมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไป โอเค คลิปนี้ก็ส่ำนี้ล่ะ สวัสดีครับผม บาย